สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้นะคะเราเลิกงามยามดีค่ะ เรามาทำพิธีส่งมอบนะคะกับรถ Alphard นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณเจี๊ยบ
จังหวัดจันทบุรีค่ะ
บอกเลยนะคะว่าเจ้าของบ้านหลังเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นบ้านหรือว่าเป็นวังนะคะ นี่เลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาพบกับ ท่านเจ้าของรถนะคะ ที่บอกเลยค่ะว่าเป็นตัวแทนธุรกิจ
เจ้าของแบรนด์ NPC แบรนด์ค่ะ สบู่หน้าใส
สบู่หน้าใสนะคะที่ทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จนะคะ นี่เลยแล้วก็วันนี้ก็ซื้อรถตู้Alphardค่ะนะคะ มากันเลยค่ะนะคะ นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวเราพาไปพบนะคะ สาวสวยน่ารักนะคะ ท่านเจ้าของรถ Alphard นะคะ ที่บอกเลยค่ะว่า ถือว่าเป็นรถตู้ที่ขายดีติดอันดับหนึ่งในประเทศไทยแล้วพี่น้องชาวจันทบุรีทุกท่านนะคะ สามารถที่จะมาพบกับรถAlphardได้ เพราะว่าตอนนี้เรามีมาออกบูธกันอยู่ที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ เรามีรถมาให้ test drive กันถึงที่นะคะ มาชมรถและทดสอบขับรถกันได้นะคะ ที่เซ็นทรัลจันทบุรีวันนี้ถึงวันที่ 29 มิถุนายนนี้แต่บอกก่อนนะคะ อันนี้นิดนึงค่ะว่าคือของเราเนี่ยเป็น AEY Group นะ ซึ่งมารอบนี้เราจะมีทั้งรถดีพอลนะคะ รถไฟฟ้าซึ่งเราเป็น dealer อยู่นะคะ สาขามีนบุรี แล้วก็มีรถนำเข้าแต่รถนำเข้าไม่ได้จอดบนห้างนะคะ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะ แต่เรามีเป็นรถ test drive ที่จอดตรงลานจอดรถเอาไว้ให้ลูกค้ามาชมรถ และทดสอบขับกันค่ะ อยากเป็นเจ้าของมาชมกันได้นะคะเซ็นทรัลจันทบุรีวันนี้ถึง 29 มิถุนายนนะคะ เอาละค่ะรถลงเลย สวยๆเลยคุณจิ๊บแคมเปญหน่อยสิคะตอนนี้
แคมเปญนะคะ ตอนนี้Alphard Vellfire นะคะ ดาวเริ่มต้น3ล้าน390,000 บาทนะคะ แล้วก็ราคารถนะคะจะอยู่ที่3,590,000 บาทค่ะ แถมฟรีประกันภัยชั้น1นะคะ แล้วก็ฟรีสไลด์ส่งมอบถึงหน้าบ้านแบบนี้เลย ของแถมแล้วก็มีให้จุกๆเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่น ลูกค้าที่จองที่เซ็นทรัลจันทบุรีในงาน test drive วันนี้นะคะ
ค่ะนะคะก็คือใครสนใจนะคะเข้ามาหากันได้เลยนะคะ พี่น้องชาวจันทบุรีที่รักนะคะ และถ้าสนใจรถไฟฟ้าดีพอนะคะ เราก็มีรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังหาวิ่งตามท้องถนนไม่เจอ
ค่ะ
นะนั่นก็คือ S05 ด้วยนะคะ ถูกท่านนะคะ ใครสนใจทักมาค่ะเอาละค่ะนี่เลยนี่เลยเอาละค่ะ ก็สั่งซื้อรถกับเรานะคะ รถนำเข้าหรูนะคะ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยค่ะหรูหราแบบนี้เลยนะ และเดี๋ยวเราไปพบกันนะคะ นี่ค่ะ รถคันนี้ติดสติกเกอร์ NPC BRAND THAILAND มาด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าสินค้าเป็นยังไงนะคะ ก็เข้าไปติดตามช่องของเขาได้เลยนะคะ NPC BRAND THAILAND นะคะ เป็นขายสบู่หน้าใส
สบู่หน้าใสในช่อง TikTok อะค่ะ เข้าไปติดตามได้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวอันนี้จิ๊บจะขับใช่ไหม
ได้ค่ะ
มานะคะ ใครสนใจทักมาเดี๋ยวเราพาไปพบกับท่านเจ้าของกันนะคะ ดูบ้านดิ บอกแล้วว่าค่ะว่าบ้านหรือวัง ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านหรือวังนะคะ เดี๋ยวเราพาไปพบท่านเจ้าของกันค่ะนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญนะคะ ขออนุญาตท่านเจ้าของบ้านแล้ว ขอพาท่านผู้ชมเข้าไปชมภายในบ้านด้วย บ้านนี่บอกเลยว่าหรูหรามากๆเลยนะคะ แบบเป็นสไตล์แบบเวอร์ซาสเนาะนี่นะคะ ทั้งหลังเลยค่ะ และข้างในนะหรูหรามากๆ แล้วก็ ข้อสำคัญคือทำอาหารเลี้ยงเอ๋กับทีมงานด้วยนะคะ อิ่มจังตังอยู่ครบอีกแล้วนะคะ บอกเลยนะว่าพี่น้องชาวจันทบุรีทุกท่านนะคะ เอ๋ค่อนข้างที่จะประทับใจจริงๆนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เอมาจันทบุรีจนเหมือนเป็นคนจันทบุรีไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามาแค่ขายรถ ไม่ใช่มาแค่ส่งรถนะคะ เรายังมาออกบูธแล้วเราก็ยังมีทีมงานมา service ให้ลูกค้ากันตลอดนะคะ ขออนุญาตเอาร่มให้ทีมงานค่ะนะคะ เดี๋ยวทีมงานถือดูรถไป คุณเอ๋ถือร่มให้ <coughs> นะคะฝนตกค่ะ ก็คือทางเรานะคะก็ยังมีทีมงานมา service นะคะมาดูแลลูกค้ากันอย่างสม่ำเสมอทุกๆ2เดือน1ครั้ง หรือช่วงนี้อาจจะถี่นิดนึงเพราะเรามาออกบูธกันถี่นะคะ เราก็จะพาทีมงานเนี่ยมากันตลอดนะคะ ก็ไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวนะ หลังการขายเรามาดูแลเต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ รุ่นไหนก็ตามที่ซื้อจากทาง AEY ของเรานะคะ เราก็มาดูแลกันอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะทุกท่านนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่การโฆษณา เพราะการโฆษณาเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียว แต่สิ่งที่เอ๋ทำมันคือทำจากใจทำจากการบริการอันแท้ทรูแท้จริงนะคะ เพราะเรามากันตลอดนะคะ เราทำอย่างนี้มาหลายปีมากๆแล้ว ใครก็ตามนะคะ ที่ทำมาจากใจนะคะ ทุกท่านจะเห็นเลยค่ะว่าสิ่งเหล่านั้นเขาจะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เอาละค่ะ ไปเลยค่ะ <coughs> มาค่ะมาค่ะ สวยๆรถสวยๆกับบ้านสวยๆสวยมากๆนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ มีรถพร้อมส่งมอบทันทีไม่ว่าจะเป็นAlphardหรือว่า Vellfireนะคะ นี่เลย เอาละค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาชมบ้านด้วยนะคะ มาพบท่านเจ้าของกันค่ะ สวยๆเลยค่ะ ดูรถไปเดี๋ยวกางร่มให้ไอทีก่อน อ่ะนะคะ บ้านสวยไหมไหนตอบหน่อยสิคะสวยไหมคะ นี่บ้านหรือวังกันเนี่ย สวยมากๆเลย เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ นู่นเลยนู่นเลยนั่นเลยเห็นยังคะเห็นเจ้าของหรือยังคะสาวสวยนะคะ สวัสดีค่ะน้องฟางสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ นะคะวันนี้มากับฝนเลยนะคะเนี่ย ชุ่ <coughs> มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันเลยค่ะนะคะ
ดีค่ะร่มเย็น
ลมเย็นนะคะเปรียบเสมือนเขาเรียกว่า
ค่ะ
เทวดาพรมน้ำฝน
ใช่ค่ะ
นะคะรับเลิกดีเลยเราไปดูหน้ารถกันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ <coughs> เอาสินค้ามาไหมเนี่ยวันนี้ <coughs> นี่เลยเดี๋ยวเชิญข้างรถเลยค่ะคุณแม่ คุณแม่นี่เจ้าของบ้านหลังนี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย ทำไมนี่ถามนิดนึงค่ะว่าบ้านหรือวังคะคุณแม่
เจ๊ต้องมาข้างหน้า
<laughs> บ้านธรรมดาค่ะบ้าน
บ้านไม่ธรรมดานะคะเนี่ย
แต่มันบานไปหน่อยแค่นั้นเองค่ะ
โอ้โห แบบว่าอลังการงานสร้างมากเลยนะคะคุณแม่นะคะอันนี้ก็คือไอเดียคุณแม่เองเลยออกแบบเองเลยใช่ไหมเพราะว่าเอ๋มาถึงปุ๊บเอ๋ก็อึ้งเลยหู
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ออกแบบร่วมกันกับลูกๆค่ะจ้ะค่อยๆทำกันไปค่อยๆออกแบบกันไปค่ะ
อ๋อ ค่ะสวยมาก แล้วก็ข้อสำคัญนะคะเมื่อครู่นี้นะคะเอกก็ได้ขออนุญาตคุณแม่แล้วนะคะเดี๋ยวเราหลังจากที่เราไลฟ์รถเสร็จเนี่ยขออนุญาตพาท่านผู้ชมชมภายในบ้านด้วย
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
นะคะบ้านสวยจริงๆนะคะทุกท่านแล้วก็เห็นว่าทำอาหารเลี้ยงทีมงานด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้อาหารห้าอย่างแต่เดี๋ยวขอให้ไปถ่ายหน้างานเลยค่ะว่ามีอะไรมั่ง
โอเค ได้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ถ่ายตอนทานค่ะตอนนี้ถ้าบอกไปเดี๋ยวหิว
เดี๋ยวหิวนะคะค่ะเอาละค่ะทีนี้ถามคุณแม่นิดนึงนะคะอันนี้คุณแม่กับน้องฟางเนี่ย ได้ติดตามพี่เอ๋มานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้ยนานมากตั้งแต่
นานมาก
หนูส่วนตัวหนูติดตามคุณเอ๋นานมากตั้งแต่ชอบดูคลิปคุณเอ๋ทำกับข้าวให้พนักงานกินค่ะใช่
ใช่ 5 ปีมีขึ้นค่ะ
ค่ะค่ะ 5 ปีมีขึ้นใช่ไหมคะเขาติดตามมานานมากเลยนะคะ
ค่ะ นานมากค่ะนานมาก
ค่ะแล้วก็รอบนี้เนี่ยคือได้ไปจับจองกับพี่เอ๋ที่ไหนคะ
ที่เซ็นทรัลจันทบุรีค่ะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างพนักงานการดูแลทุกอย่าง
ดีมากคะแนนเต็มร้อยให้ร้อยเลยค่ะ
อ๋อ
น่ารัก friendly แล้วก็อัธยาศัยดีแล้วบริการดีมากค่ะครบถ้วนข้อมูลครบถ้วนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ใช่
อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะว่า ของเรานะคะก็คือบริการนะคะก็คือการดูแลนะคะทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะคะไม่ว่าจะซื้อรถอะไรนะคะการดูแลเนี่ยเราเปรียบเสมือนครอบครัวนะคะแล้ววันนี้พี่เอ๋มาส่งรถด้วยตัวเอง
ค่ะ
การบริการตรงปกไหมจากการติดตามมา
ยิ่งกว่าตรงปกอีกค่ะ
ค่ะค่ะ <laughs> น่ารักจริงๆแล้วน้องฟางทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำ cosmetic แล้วก็ ที่หลักๆเลยก็คือเป็นสบู่ค่ะตอนนี้สบู่หน้าใสค่ะ
อ๋อแสดงว่า
ใช่จะเป็นตัวนี้ค่ะนี่น้อง
โอ้พี่เอกขอเป็นอยากหน้าใสด้วยได้ไหม
ได้ค่ะตอนนี้คือค่ะอ๋อ
อ่ะหนูกลับด้านลูกกลับด้านอ่ะเดี๋ยวอ่านกลับหัว
เป็นมุกค่ะ
อ๋อเป็นมุกใช่ไหมคะงั้น
ใช่ค่ะ
นะคะมาดูใกล้ๆนะคะก็คือเป็นสบู่หน้าใส
ใช่ค่ะ
สรรพคุณเป็นยังไงคะตัวนี้
ตัวนี้นะคะมี AHA ค่ะที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีผิวหน้าแห้งกร้านแล้วก็มีรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวหรือว่าเป็นสิวแพ้สารสเตียรอยด์หรือว่าเป็นสิวอุดตันนะคะสามารถใช้สบู่ก้อนนี้ได้เลยค่ะสบู่ก้อนนี้1ก้อนใช้ได้2เดือนนะคะแล้วก็
อื ม
เด็กก็สามารถใช้ได้ค่ะใช้ได้ตั้งแต่อายุ5ขวบขึ้นไปเลยค่ะผิวแพ้ง่ายผิว
อ๋อ อืม
sensitive ก็สามารถใช้ได้ค่ะคนท้องให้นมลูกสามารถใช้ได้นะคะ
ทาตัวได้ไหมเอาไปฟอกตัว
ได้เลยค่ะคือ all in one สบู่ของเรานอกจากจะล้างหน้าได้แล้วนะคะก็ยังสามารถอาบน้ำได้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วมันจะทำให้ผิวเราใสขึ้นใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าตัวนี้มีเอนไซม์จากมะละกอค่ะแล้วก็มีน้ำผึ้งช่วยผสมผสานทำให้หน้าของเราเนี่ยเนียนนุ่มด้วยค่ะคุณเอ
อืม โอ้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องขอให้พี่ไปลองพี่ต้องขออุดหนุนสักหน่อยแล้วล่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะให้ทีมงานไปด้วย
นะคะแล้วใครสนใจนี่ติดต่อช่องทางไหนคะ
ถ้าใครสนใจนะคะสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่ตะกร้าในช่อง NPC Thailand ได้เลยค่ะ
แล้วมีพิเศษให้สำหรับคนที่ติดตามช่องคุณเอที่เขาอยากจะสั่งไหมคะ
มีแน่นอนค่ะถ้าซื้อ2ก้อนนะคะเราแถมให้เลยค่ะกล่องใส่สบู่พกพาสำหรับคนที่ต้องการแบบว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้พกสะดวกสะดวก
อ่า ได้ และถ้าใครสนใจอยากเป็นตัวแทนนะ
ไม่รับตัวแทนค่ะตัวนี้แต่ว่าสามารถถ้าอยากมีรายได้นะคะสามารถปักตะกร้าเป็น
อ๋ออุ้ยโลดหญิงนะ
creator หรือว่า
อ๋อ
affiliate ได้ค่ะค่าคอมแบบฉ่ำมาก
ฉ่ำมากนะคะ
ใช่ค่ะ
สนใจก็ทักเข้าไปนะคะที่ช่อง
NPC Thailand ค่ะ
ค่ะนะคะสนใจนะคะหารายได้นะคะเศรษฐกิจไม่ดีนะคะก็ลองดูการปักตะกร้าเนี่ยถือว่าเป็นการทำงานโดยที่เราไม่ต้องลงทุน
ถูกต้องค่ะ
นะคะก็คืออะไรก็ตามนะคะณภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนแน่นอนว่าต้องการหาเงินต้องการมีรายได้นะคะแล้วบางคนไม่มีทุนแต่มีสื่อหรือมีเพื่อนคุณสามารถเริ่มต้นได้จากคนใกล้ตัวของคุณนะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินลงทุนก็ลองดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะคะเดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตยินดีต้อนรับหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีเลยค่ะ
ค่ะอันนี้น่าสนมากก้อนละเท่าไหร่เนี่ย
ก้อนละ150บาทค่ะ
ค่ะค่ะน่าสนฟองเยอะไหม
ฟองเยอะค่ะสบู่ของเราก็คือแค่รูปนี้เดียวก็คือฟองเยอะมากเลยค่ะ
โอ้พี่ชอบมากเลยฟองเยอะๆเนี่ยอ่าฮะค่ะหน้าใสใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาต เชิญทางนี้นิดนึงนะคะขออนุญาตยินดีต้อนรับนิดนึงนะคะ อ่ะจิ๊บจิ๊บ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คุณแม่และน้องฟางนะคะ
ค่ะ
เข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะ ก็ขอให้รถคันนี้นะคะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลย ทีนี้ <coughs> เอ๋อยากจะให้ช่วย บอกคนจันทบุรีหน่อย คุณแม่คนจันทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณจันค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะว่าคนจันทบุรีถ้าซื้อรถเนี่ย
เอาเลยลูกเลยลูก
ถ้าซื้อรถนำเข้าเนี่ย ซื้อกับเอ๋เป็นยังไง
แม่คุยไม่เก่ง
โอเคค่ะถ้าเกิดใครสนใจซื้อรถนำเข้านะคะมีมาตรฐานแล้วก็บริการดีๆนะคะ ก็ติดต่อคุณเอได้เลยค่ะ
ค่ะนะคะทุกช่องทางนะคะ
ใช่ค่ะ
AEY Auto Import และถ้าสนใจรถไฟฟ้าดีพอนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 479,000 บาทนะคะ ก็ไปชมกันได้ค่ะ ที่งานเซ็นทรัลจันทบุรี วันนี้ถึงวันที่ 29 มิถุนายนอย่าลืมนะคะ แล้วถ้าอยาก ชมเอาผาดย้ำนะคะ เอาผาด เราไม่ได้จอดบนนู้นไม่ได้จอดบนห้างนะคะ แต่เรามีเป็น test drive นะคะ จอดชั้นล่างนะคะ ก็สนใจยังไงก็โทรสอบถามและนัดทดสอบขับ หรือนัดชมรถได้ แล้วก็นอกจากมีเอาผาดแล้วเรายังมีเป็น รถซูซูกิจิมมี่นะคะ SUV ในราคาเริ่มต้นที่ 1,609,000สำหรับรถนำเข้านะคะ สนใจยังไงทักมานะคะ เรามีมาให้ test 2 คัน 2 รุ่นค่ะ ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมาก ๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตให้คุณจิ๊บพาชมรถแล้วเดี๋ยวให้คุณแม่พาขึ้นไปชมบ้านหน่อยได้ไหมอะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะเชิญค่ะ
เนาะเนาะหนูอยากชมมากเลยอะแล้วหนูข้อสำคัญคือตอนนี้เที่ยงแล้วหนูก็อยากจะกินข้าวด้วย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะวันนี้นะคะเรามาส่งมอบนะ
มาเดี๋ยวหนูถ่าย
ได้ได้
Z เบนซินนะคะ ตัวนี้ เครื่อง 2,500 ซีซี 182 แรงม้านะคะ มาด้วยสีดำนะคะ จะมีระบบกล้องรอบคันมาให้นะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ จะเป็น 18 นิ้วค่ะ แล้วก็ภายในนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ มีเบาะปรับอุ่นเย็นนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ แล้วก็หน้าจอเป็น touch screen นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัว กระจกนะคะ เป็นกระจกอัจฉริยะ แล้วก็เป็นกระจกตัดแสงด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะนั่งแถวที่2นะคะ มีเบาะปรับอุ่นเย็นด้วยเบาะเอนรองน่องเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วด้านบนค่ะจะมีเป็นตัว twin moonroof นะคะ แล้วก็เป็นม่านเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวไฟค่ะปรับได้ 64 สีนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งในเรื่องของตัวหน้าจอ Entertainment ในตัวแถว 2 มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถดูพวกNetflix YouTube ได้นะคะ จากหน้าจอได้เลยค่ะ และด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดไฟฟ้านะคะ สามารถกะระยะในการเปิดปิดได้ ถ้ามีพื้นที่แคบที่ไม่สามารถเปิดเต็มบานได้นะคะ ก็สามารถกะได้ เปิดปิดไฟฟ้าจะซ่อนไว้ด้านข้างตรงด้านล่างไฟนะคะ ทั้งสองฝั่ง เบาะแถวที่ 3 ถ้าไม่ใช้ก็พับได้ไว้เก็บสัมภาระได้อย่างที่บอกค่ะAlphard Vellfire นะคะ มันก็จะเป็นตัวรถครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ สามารถบรรทุกของก็ได้นะคะ บอกโปรโมชั่นกันนิดนึงนะคะสำหรับ Alphard Vellfire นะคะ ราคาเริ่มต้น 3,590,000 บาทนะคะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 390,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้84 งวดนะคะ แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วย ฟรีสไลด์ส่งมอบถึงหน้าบ้านแบบนี้เลย ของแถมให้ครบหมดนะคะ แน่น ๆ จุก ๆ แบบนี้ลูกค้ามีเงิน 300,000 บาทก็ออกรถได้เลยค่ะ มีรถพร้อมส่งมอบเลยค่ะ รับรถได้เลยไม่ต้องรอนานค่ะ ตอนนี้เรามีสต็อกนะคะ
เดี๋ยวเราขอ <coughs> เดี๋ยวขอคุณแม่แล้ว คุณแม่ต้องทำตามสัญญา
ยินดีค่ะเชิญค่ะ
เราขึ้นไปชมรถไปชมบ้านค่ะ เมื่อกี้ชมรถแล้วนะคะอลังการงานสร้างมากเอาตรงๆนะเอกก็ตื่นเต้นนะเอกชอบนะ แบบสไตล์อย่างนี้นะหรูหรามากๆเลย โอ้โห บอกเลย อันนี้กี่ไร่คะแม่
6 ไร่ค่ะ
หกไร่เนาะอ่ะให้แม่ถือเลยเอาปะเอาเข้ามาชมบ้านกันค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
โอ้โห แม่หนูเอาจักรยานมาปั่นในบ้านได้เลยเนี่ยแม่ โอ้โห บอกแล้วไงว่าบ้านหรือวังอ่ะ
ค่ะ
คือดูดิดูการตกแต่งดิ หรูมากเอาง่ายๆโคมไฟคริสตัลน่ะเท่าไหร่แล้วล่ะ ใช่ไหมชุดนี้อีกนะโอ้โห อันนี้ก็คือเห็นบอกแม่บอกว่าสร้างกันอยู่6 ปีเลยเหรอฮะ
6 ปีค่ะ
6 ปีเลยกว่า
6 ปีกว่าจะสำเร็จเรียบร้อยแต่ก็ยังไม่สำเร็จดีเหลือพื้นสนามค่ะยังไม่ได้ปูกระเบื้อง
จะเสร็จ เอางี้ตอนแรกเลยอะเมื่อกี้คุยกับคุณแม่ละคุณแม่บอกว่าตอนแรกเลยเนี่ย ตั้งงบไว้แค่6 ล้าน กี่ล้านนะ
6,700,000แล้วก็คือเรามีทุนอยู่แค่นั้นแล้วก็บอกว่าอ่ะโครงสร้างกว่าจะสำเร็จเรียบร้อยเอาขอทัก25ก็ได้อ่ะ25เอา30ก็ได้
6 อ่ะ
พอ 30ปุ๊บเวลานี้มันไม่ได้ขนาดนั้นแล้วค่ะมันไปไกลมาก
อ๋อ <coughs> มันไปไกลมากแล้วเมื่อกี้ก็ถามด้วยนะคะว่าเอ้าในเมื่อแม่บอกว่าแม่มีตังค์อยู่แค่6.7 ล้าน
<laughs> ค่ะ
แล้วทำไมทำได้แบบไกลมากเอาง่ายๆเลยนะคะว่าเลข3อะ3หลักอะนะคะ
ค่ะ
<coughs> แล้วแม่ทำยังไงอะคะในเมื่อแม่บอกว่าแม่มีตังค์อยู่แค่นั้นนะตั้งงบอยู่แค่นั้นนะแล้วมันมาไกลถึงเลข3หลักอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าบุญแล้วก็เทวดาเขาให้เรามามีลูกฟุกในช่วงที่เราคิดว่ากำลังจะหมดเงิน6,700,000ตรงนั้น
ค่ะ
เหมือนเทวดาก็ให้ มีงานมีเงินมีการค้าขายร่ำรวยมาเรื่อยๆเงินเหลือมีเท่าไหร่ก็มาลงที่บ้านนี้จ้ะล้งหมดหน้าตัก
โอ นะคะ ก็
สุดท้ายก็กู้ธนาคารก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อค่ะค่ะ
ยินดีอยู่แล้วค่ะขอให้บ้านเราสำเร็จจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ก็สำเร็จ
ค่ะนะคะเอางี้แล้วกันนะคะว่าคุณแม่เนี่ยทำทุกอย่างเนี่ยได้เนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเทวดาฟ้าดินหรือโชคช่วยอาจจะส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าคุณนอนเฉยๆคุณมีโชคคุณมีดวงแล้วนอนเฉยๆรับโชครับดวงไม่มีทางที่จะมีวันนี้ได้นะคะทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะคะต่อให้โชคเราเปิดดวงเราเปิดแล้วก็ถ้าคุณไม่ทำอะไรคุณก็จะไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะแต่ถ้าโชคเปิดดวงเปิดแล้วคุณยิ่งลงมือทำนะคะมันกลายเป็นคูณร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะคุณแม่นี่มาจากแม่ค้าขายของเลย
ค่ะ จ้ะใช่ค่ะ
นะคะ จนมามีวันนี้นะคะแล้วก็สบู่ของลูกสาวด้วยนะคะก็คือธุรกิจดีของไม่ดีจริงไม่มีวันนี้แน่นอนนะคะใครสนใจสบู่เมื่อกี้ไลฟ์ให้ฟังแล้วนะคะลองเข้าไปติดตามนะคะถ้าเขาไม่ดีจริงเขาไม่ขายได้มานานขนาดนี้แล้วก็ไม่มีลูกค้าบอกต่อซื้อซ้ำแน่แล้วก็ไม่มีวันนี้แน่นอนนะคะต้องพูดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่
สนใจยังไงอันนี้วกเข้าไปผลิตภัณฑ์ลูกค้าให้ละเรียบร้อย <laughs> นะคะก็เอาง่ายๆค่ะคือจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกค่ะถ้าของไม่ดีจริงไม่มีถึงวันนี้
ค่ะใช่ใช่ใช่
นะคะเหมือนกันค่ะ AEY ไม่ดีจริงไม่มีมาวันนี้แน่นอน
ใช่ค่ะใช่ใช่เลย
เหมือนกันอ่ะไหนคุณแม่อยากจะพาชมตรงไหนบ้างอู่บ้านสวยมากเลยอ่ะอุ้ยนี่มุมถ่ายรูปแม่
โอ้ ชมได้ทุกที่ค่ะ
โอ
ตรงนี้เลย้ค่ะตรงนี้เลยหนูลูก
ดูท่าโพส
คุณแม่ไปนั่งด้วยกันก็ได้ค่ะ
ลูกแรกก่อนขอแวะอวดลูกสาว
<laughs> สวยมากสวยมากบ้านสวยมากอ่ะคุณแม่ไปตรงไหนต่อดีคะ
ได้ค่ะหนูโต๊ะรับแขก
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
โต๊ะรับแขกก่อน
อ๋อต้อนรับแขก คนไทยรับไหมคะ
รับค่ะ
รับนะคะ โอ้สวยสวยสวยอะแม่ อุ้ยนี่อย่างนี้ไม่อยากไปไหนเลยสิคะ อยากอยู่แต่บ้านเลยใช่ไหม
ไม่ไปเลย กำลัง2 ปี 3 ปีนี่กำลังเห่อบ้านกำลังตกแต่ง
อยู่แต่บ้านเลยใช่ไหมคะ โอ
อันนี้ก็มี
้ สวยเลยนะคะโอ้โหชุดเฟอร์นิเจอร์ ที่บ้านเนี่ยก็มีโซฟาหลุย แต่ว่าไม่ใช่สภาพนี้นะคะ พ่อหมากัดยันเลยค่ะ <laughs>
เดี๋ยว
ไปหมดเลยค่ะ ยันเลยค่ะบ้านเอ๋เนี่ยถ้าใครเคยดูคลิปบ้านเอ๋จะเห็นเลยว่าโซฟาหลุยเอ๋
ค่ะค่ะถ้าจะบอกว่า
เราทำงานเนาะเราไม่มีเวลา
ยันเลยค่ะ ไม่ค่ะหมามันดื้อ
อ๋อ
หมาบางแก้วมันกัดซะพุนหมดเลยอ่ะ
ที่นี่เลี้ยงไซบีเรียอยู่2 ตัวไม่ให้เข้าบ้านเลยซื้อบ้านให้อีกหลังหนึ่งไว้ให้ไซบีเรียอยู่
อ๋อนี่เขาขึ้นไปนอนเลยค่ะเขาขึ้นไปนอนแล้วตอนแรกว่าจะซื้อเปลี่ยนใหม่ก็อ้าวถ้างั้นกัดก็ให้หนำใจแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ให้มันหายกัดก่อน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เอาละค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูอาหารดีกว่าไหนคุณแม่เตรียมอะไรไว้อิ่มจังตังอยู่ครบอีกแล้ว
ไปอีกทีหนึ่ง บุกเข้าครัวเราอย่าเพิ่งไป จ้ะบุกเข้าครัว
เงาะอะไร
มุมนี้อีก
อ๋อ
มุมนี้ก็เป็นโซนโต๊ะบัญชีแต่ยังไม่ได้ทำงานสักทีหนึ่งเลย ตัวนี้สวย
ของมันต้องมีค่ะคุณแม่
ค่ะของต้อง เชิญคุณเอกค่ะ
สวย
นั่งเลยประธาน
ไม่ดีหรอกนั่งโต๊ะทำงานคนอื่นเขา
ดีค่ะดีค่ะดีค่ะไม่ยังไม่ได้คุณแม่ไม่ได้ใช้งานเลย
อ่ะเอ๋นั่งประเดิมอีกแล้วใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ
แค่นั่งก็แบบว่าดูสง่าแล้ว <laughs> ค่ะนะคะเอาละค่ะอยากรู้ไหมว่าคุณแม่ทำอะไรให้กินเอ๋ก็อยากรู้
ใช่ มาเร็วๆเลยกำลังเข้าครัวยกเดี๋ยวทีมงานกำลังยกค่ะ
เนาะ กำลังเข้าครัวเหรอ โอ้โห
ขึ้นบนบ้านไหม
ไม่ดีกว่าค่ะแม่
บนบ้านไหม
อุ้ยน้ำพริกน่ากินนะคุณแม่ทำเองเหรอคะ
ลูกสาวค่ะลูกสาวค่ะ
โอ้เก่งจังเลยน้ำพริกอะไรคะเนี่ยไข่ปูอะฮะ
ฝีมือลูกสาว น้ำพริกปูไข่ค่ะ
อุ้ยแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วว่า
ของดีเมืองจันทร์ค่ะใครๆก็ต้องรู้จักว่าน้ำพริกปูไข่
อุ้ยมีสตอด้วย
แต่ที่นี่อร่อยกว่าที่อื่น
อันนี้ค่ะตาม request เลยค่ะ
แกงป่า ชอบมากแกงป่า
แกงป่าหมูป่าค่ะ
ค่ะ
เหลือ
มาดูใกล้ๆ
เดี๋ยวกุ้งอบวุ้นเส้น ใช่กำลังมาค่ะ
เงาะอร่อยมาก
น้องอร่อยค่ะน้องหวาน
สดมาก
อันนี้กล้วยทานแล้วจะได้กล้วยกล้วย <laughs> อร่อยค่ะเป็นกล้วยบ้าน
แค่เห็นก็น้ำตาแตกเอ้ยน้ำลายแตกแล้วค่ะแม่ หิวมากดูไอดีหนูเนี่ย
มาก
กลืนน้ำลายกันแล้ว
ยืนกลืนน้ำลายอยู่หลังกล้อง
ให้ไปช่วยอะไรไหมคะในครัว
เดี๋ยวเตรียมไว้แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวให้ทีม สาวๆยก
มีบาร์ด้วย
มีบาร์มีกาแฟ มีห้องน้ำนะห้องน้ำนี่ได้นะคะ
นี่ โอ้โห ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนหนูอีก <laughs> ล้อเล่น <laughs> ดูห้องน้ำดิ
ใหญ่อุ้ยน่ารักมากเลยสวยมาก
ค่ะ
อุ้ยโถดูโถชักโครก โอ้โหไม่กล้าถ่ายเลยอะค่ะ โอ้โห
นะคะไปถ่าย
สวยงาม สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ ยินดีกับความสำเร็จนะคะทุกอย่างไม่ได้มาง่ายๆนะคะทุกอย่างก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะฟันฝ่ากันขนาดไหนนะคะก็ขอให้เป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ อันนี้ข้างบน
เป็นแรงบันดาลใจเนาะให้กับทุกๆคนนะคะว่า บางคน เกิดมาไม่ได้มีความพร้อมแต่ถ้าคุณมีพลังนะคะมีความซื่อสัตย์ขยันอดทนอดออมและต่อยอดธุรกิจอยู่ตลอดเวลาแล้วสักวันหนึ่งบ้านสวยๆรถนำเข้าหรูๆมันจะต้องเป็นของคุณค่ะทุกคนนะคะขอให้สู้กันนะคะเศรษฐกิจไม่ดีก็ขอให้สู้นะคะแล้วก็สนใจรถนะคะโทรเข้ามาได้นะคะ 086-668-1999 1999 นะคะ แล้วก็แอดนะคะ AEY Auto นะคะ สนใจทักมา อย่าลืมค่ะ ใครสนใจรถ ทั้งรถนำเข้าหรู ทั้งรถดีพอ เจอกันที่เซ็นทรัลจันทบุรีวันนี้ถึงวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะคะ มาพบกันค่ะ AEY Group on Tour ค่ะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อนเนาะ
สวัสดี
บ๊ายบาย หนูบ๊ายบายหน่อยค่ะน้องฟาง ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอ enjoy eating กันนะคะ อิ่มจังตังอยู่ครบอีกแล้วอ่ะ
เชิญนั่งค่ะ